ความเมตตาของพระเจ้า ชาวแคนาดา ตาบอดแต่กำเนิด ได้รับทางนำเข้าอิสลาม ปี 39 และนี่คือเรื่องราวอันน่าทึ่งของเขา อบูฮับซะ อับดุลมาลิกแค เกิดโดยปราศจากการมองเห็นและเติบโตในแคนาดา เขาเข้ารับอิสลามในปี 2539 ฉันชื่ออบูฮับซะ อับดุลมาลิกแค ฉันเกิดจังหวัดที่ 10 ของแคนาดา ในนิวฟันแลนด์อันเก่าแก่ ฉันเกิดมาตาบอด เมื่อฉันอายุได้ 5 ขวบ แม่ของฉันย้ายเราไปที่โนวาสโกเทีย ซึ่งฉันไปโรงเรียนพิเศษสำหรับเด็กตาบอด ฉันออกจากโรงเรียนนั้นเมื่ออายุ 10 ขวบเพื่อไปโรงเรียนปกติ ฉันเริ่มเล่นมวยปล้ำสมัครเล่นตั้งแต่อายุ 9 ขวบ มวยปล้ำกลายเป็นความหลงใหลของฉัน ฉันรู้สึกทึ่งกับนักมวยปล้ำอาชีพ วิธีการพูดคุยและการแสดงของพวกเขาทำให้ฉันหลงใหล จนอยากจะเป็นคนตาบอดสนิทคนแรกที่ได้เป็นนักมวยปล้ำอาชีพ เมื่อฉันอายุ 16 ปี ฉันอ่านรูทของอเล็ก เฮลี่ ในหนังสือเล่มนั้นได้มีการกล่าวถึงอิสลามอย่างสั้นๆ ฉันรู้สึกทึ่งกับศาสนานี้ที่ผู้คนเคารพพระเจ้าองค์เดียวและไม่มีภาคี ฉันมาจากครอบครัวคาทอลิกชาวไอริช และเราได้รับการสอนว่าพระเยซูเป็นบุตรของพระเจ้า ในอิสลาม พวกเขาไม่มีแนวคิดเช่นนั้น หลังจากอ่านรากเหง้าแล้ว ฉันค้นพบบุคลิกที่โดดเด่นอีกคนหนึ่งในนามของ มัลคอม เอ็กซ์ ขออัลเลาะห์ทรงเมตตาเขา ลักษณะท่าทางและการพูดของเขาจุดประกายความหลงใหลใหม่ในชีวิตของฉัน แต่แล้วฉันหมดหวังที่จะเป็นมุสลิม ฉันใช้ความรู้เท่าที่มีเกี่ยวกับวิถีชีวิตนี้ ในปี 1996 หลังจากฤดูกาลมวยปล้ำที่สมบูรณ์แบบซึ่งชนะรวด 29 ครั้งโดยไร้พ่าย ในที่สุดฉันก็ได้พบกับพี่สาวชาวมุสลิมคนหนึ่ง หลังจากการอภิปรายสั้นๆ เป้าหมายของฉันก็สำเร็จ ฉันกลายเป็นมุสลิม ขอบคุณพระเจ้า การสรรเสริญเป็นของอัลเลาะห์แต่เพียงผู้เดียว ตั้งแต่ปี 1998 ฉันได้พูดต่อหน้าผู้คนเกี่ยวกับวิถีชีวิตที่น่าทึ่งนี้ ในปี 2002 ฉันกลายเป็นคนตาบอดสนิทคนแรกที่ได้รับการยอมรับให้เข้าเรียนในโรงเรียนฝึกมวยปล้ำอาชีพ อย่างไรก็ตาม ความหลงใหลในมวยปล้ำอาชีพทำให้ฉันหมดสิ้นไป ดังนั้นฉันจึงไม่ได้ติดตามเส้นทางอาชีพนั้นอีกต่อไป ฉันยังคงเดินทางและบรรยายเกี่ยวกับอิสลามไปทั่วโลก และรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้งานที่ดีที่สุดในโลก ในปี 1997 ฉันได้รับอัลกุรอานอักษรเบรลภาษาอาหรับเป็นของขวัญ และฉันก็ศึกษามันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ที่มา มุสลิมเซ็นทรัล ขุนคงคำ สำนักข่าวไว้ชัยแนน